จะเกิดอะไรขึ้นครับ เมื่อคนที่ทำหน้าที่บังคับใช้กฎหมาย กลับกลายเป็นคนที่ต้องหวาดกลัวกฎหมายซะเอง นี่ไม่ใช่คำถามเล่น ๆ เลยนะครับ แต่มันคือเรื่องจริงที่กำลังเกิดขึ้นบนถนนในอเมริกา ที่เส้นแบ่งบางๆ ระหว่างผู้พิทักษ์กับผู้ถูกไล่ล่า มันกำลังพร่าเลือนลงไปทุกที
ใช่เลยค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกสถานการณ์ที่เอ่อน่ากังวลอย่างมากในสหรัฐ จากข้อมูลที่เราได้มานะคะ มันมีข้อกล่าวหาว่าเจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองและศุลกากร หรือ ไอซ์ เนี่ยกำลังใช้วิธีที่บางคนเรียกว่า Kavanaugh Stops
Kavanaugh Stops
ค่ะ ซึ่งถ้าพูดง่ายๆ ก็คือการเรียกตรวจคนโดยพุ่งเป้าไปที่เชื้อชาติแบบชัดเจนมาก และที่น่าตกใจไปกว่านั้น คือปฏิบัติการนี้มันลุกลามไปจนถึงขั้นที่เจ้าหน้าที่ตำรวจผิวสีนอกเครื่องแบบ ถูกเจ้าหน้าที่รัฐบาลกลางกลุ่มนี้สกัดจับ แล้วก็คุกคามด้วยตัวเองเลยค่ะ
ภารกิจของเราในวันนี้ก็คือการพยายามปะติดปะต่อเรื่องราวทั้งหมดนี้แหละครับ เราจะมาดูกันว่าเกิดอะไรขึ้นจริง ๆ ในมินนิโซตา และลองขุดให้ลึกลงไปอีกว่าการเปลี่ยนแปลงทางกฎหมาย หรือเออคำตัดสินของศาลสูงสุดที่ดูเหมือนจะไม่เกี่ยวอะไรกันเลยเนี่ย มันส่งผลกระทบต่อชีวิตคนบนท้องถนนจริง ๆ ได้ยังไง
เพื่อให้เห็นภาพรวมนะคะว่าสิทธิพลเมืองที่เราเคยคิดว่ามันมั่นคงเนี่ย มันกำลังถูกท้าทายจากภายในระบบเองอย่างน่ากลัว
งั้นเรามาเริ่มที่คำว่า Kavanaugh Stops กันก่อนเลยดีกว่าครับ
ได้เลยค่ะ คำนี้เป็นศัพท์ที่ค่อนข้างใหม่นะคะ มันถูกใช้เพื่ออธิบายการเรียกตรวจที่เลือกปฏิบัติทางเชื้อชาติแบบนี้ โดยชื่อมันพาดพิงไปถึงผู้พิพากษาเบรตคาวานอร์ซึ่งหลายคนมองว่าความเห็นทางกฎหมายของเขาในอดีต เป็นเหมือนการเปิดไฟเขียวให้เจ้าหน้าที่ใช้วิธีการแบบนี้ได้ง่ายขึ้น
ผมว่าน่าสนใจมากนะ เพราะเอาจริง ๆ ผมนึกว่าเรื่องแบบนี้มันจบไปแล้ว สมัยก่อนเคยมีกฎหมายที่คล้าย ๆ กันนี้ในรัฐแอริโซนาที่เรียกกันติดปากว่า show me your papers
อ๋อ กฎหมายขอดูเอกสาร
ใช่ครับ ซึ่งตอนนั้นศาลสูงสุดก็เคยเบรกไปแล้วรอบหนึ่งนะ การที่แนวคิดแบบนี้มันวนกลับมาอีกครั้งในรูปแบบใหม่ มันมันน่ากังวลจริง
และความกังวลที่ว่านี่แหละค่ะ ที่มันมาระเบิดออกมาในงานแถลงข่าวที่สั่นสะเทือนวงการตำรวจพอสมควรเลย คนที่ออกมาพูดคือมาร์คบูลลี่ เขาเป็นผู้บัญชาการตำรวจในย่านชานเมืองของมินนิแอโพลิส
ๆ แล้วเขาไม่ได้มาคนเดียวนี่ครับ
ไม่เลยค่ะ เขามีผู้บัญชาการตำรวจจากเมืองอื่น ๆ ยืนอยู่ข้างหลังเต็มไปหมดเลย
เขาพูดแบบไม่อ้อมค้อมเลยนะครับ เขาบอกว่าในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย หน่วยงานของเขาได้รับเรื่องร้องเรียนจากพลเมืองอเมริกันแบบไม่หยุดเลยว่าถูกเจ้าหน้าที่รัฐบาลกลางเรียกให้จอดรถ ถูกเรียกตรวจบนถนนแบบไม่มีปี่มีขลุ่ย แล้วก็ถูกบังคับให้แสดงเอกสารเพื่อพิสูจน์สัญชาติ
อืม
แต่จุดที่ทำให้เขาหมดความอดทนจริง ๆ ก็คือ เรื่องมันเกิดกับลูกน้องของเขาเอง
โห
เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจผิวสีในสังกัดที่ถูกกระทำแบบเดียวกัน ตอนที่อยู่นอกเวลาปฏิบัติหน้าที่ครับ
จุดนี้ต้องขีดเส้นใต้ไว้เลยนะคะ การที่ผู้บัญชาการตำรวจท้องถิ่น ลุกขึ้นมาจัดแถลงข่าว เพื่อวิจารณ์การทำงานของเจ้าหน้าที่รัฐบาลกลางอย่างไอซ์เนี่ย เป็นเรื่องที่ไม่ธรรมดาอย่างยิ่ง
ปกติเขาไม่ทำกันแบบนี้
ไม่ทำค่ะ ปกติเขาจะพยายามแก้ปัญหากันภายใน แต่นี่มันโชว์ให้เห็นเลยค่ะว่าหน่วยงานรักษากฎหมายด้วยกันเองนี่แหละ ที่กำลังมีปัญหากันอย่างหนักอยู่ข้างใน มันสะท้อนว่าเรื่องนี้มันต้องรุนแรงมาก จนเขาทนไม่ไหวแล้วจริง ๆ
เพื่อให้เห็นภาพว่ามันรุนแรงขนาดไหน เรามาลองรายละเอียดเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับเจ้าหน้าที่ตำรวจหญิงผิวสีนอกเครื่องแบบในเมืองบรุกลินพาร์คกันดีกว่าครับ เรื่องที่เธอเล่าให้ผู้การบรูลี่ฟังนี่มันเหมือนฉากในหนังเลยนะ เธอเล่าว่าตอนที่เธอกำลังขับรถอยู่ดีๆ ก็มีรถของไอซ์ขับเข้ามาประกบ แล้วก็ปิดล้อมรถของเธอไว้เลย
แค่เริ่มต้นก็ก้าวร้าวมากแล้วนะคะ นี่ไม่ใช่การเรียกตรวจตามปกติที่แค่เปิดไฟแล้วโบกให้จอด แต่มันคือการใช้รถปิดล้อม ซึ่งเป็นการกระทำที่คุกคามมาก
ใช่เลยครับ จากนั้นเจ้าหน้าที่ก็เดินลงมาแล้วเรียกร้องให้เธอแสดงเอกสารยืนยันสถานะความเป็นพลเมือง ซึ่งนี่คือจุดที่เป็นปัญหาเลย ในฐานะพลเมืองอเมริกันโดยกำเนิด เธอจะไปมีเอกสารแบบนั้นพกติดตัวได้ยังไง
ๆ ไม่มีทางค่ะ
ใครจะพกสูติบัตรหรือพาสปอร์ตใส่กระเป๋าตังค์ไว้ตลอดเวลาล่ะครับ
ไม่มีทางเลย นี่คือหัวใจของปัญหาเลยค่ะ มันเป็นคำสั่งที่เป็นไปไม่ได้ในทางปฏิบัติสำหรับพลเมืองส่วนใหญ่ และมันตั้งธงไว้ก่อนแล้วว่า คนที่ถูกเรียกตรวจไม่ใช่พลเมือง ซึ่งเป็นการสันนิษฐานที่อันตรายมาก
พอสถานการณ์เริ่มตึงเครียดขึ้นเรื่อยๆ ด้วยท่าทีแล้วก็คำพูดของเจ้าหน้าที่ เธอเลยรู้สึกไม่ปลอดภัย แล้วก็ทำในสิ่งที่คนส่วนใหญ่สมัยนี้จะทำ
หยิบมือถือขึ้นมาถ่าย
ใช่ครับ หยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาเพื่อบันทึกเหตุการณ์ แต่ปรากฏว่าโทรศัพท์ของเธอถูกเจ้าหน้าที่ไอซ์ปัดกดจากมือทันที แล้วที่เลวร้ายไปกว่านั้นคือ ในระหว่างที่เผชิญหน้ากันอยู่ มีเจ้าหน้าที่คนหนึ่งชักปืนออกมาด้วย
โห นี่มันยกระดับไปอีกขั้นเลยนะ จากการคุกคามทางวาจาไปสู่การใช้ความรุนแรงทางกายภาพ และการข่มขู่ด้วยอาวุธปืน การพยายามบันทึกภาพซึ่งเป็นสิทธิของประชาชน กลายเป็นภัยคุกคามในสายตาของเจ้าหน้าที่ไปซะแล้ว
ในวินาทีที่ตึงเครียดถึงขีดสุดแบบนั้น เธอเลยตัดสินใจเปิดเผยตัวตน ว่าเธอเองก็เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจเหมือนกัน เพื่อหวังว่ามันจะคลี่คลายสถานการณ์ได้ ซึ่งมันก็ได้ผลจริง ๆ ครับ แต่ผลลัพธ์ที่ได้มันก็น่าเจ็บปวดไปอีกแบบนะ
ยังไงคะ
เพราะทันทีที่เจ้าหน้าที่ไอซีรู้ว่าเธอเป็นตำรวจ พวกเขาก็รีบเก็บของ กลับขึ้นรถแล้วก็ขับออกไปทันทีเลย ไม่มีคำขอโทษ ไม่มีคำอธิบายใดๆทั้งสิ้น เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
น่าคิดมากค่ะ ปฏิกิริยานี้มันบอกอะไรเราได้เยอะเลย หนึ่งคือ พวกเขารู้ตัวว่าสิ่งที่ทำมันผิดพลาด หรือล้ำเส้นไปแล้ว ไม่งั้นคงไม่รีบหนีแบบนั้น สอง คือมันเผยให้เห็นพลวัตทางอำนาจที่น่าเศร้า ถ้าคุณไม่มีตราหรือสัญลักษณ์ของอำนาจ คุณก็จะถูกปฏิบัติอีกแบบหนึ่ง แต่พอคุณมีตรากฎกติกาการปฏิบัติต่อกันก็เปลี่ยนไปในทันที
นี่คือสิ่งที่ผู้การบรูอี้พูดออกมาเลยครับ เขาบอกว่าเขา shudder to think หรือไม่อยากจะจินตนาการเลยว่า ถ้าคนคนนั้นไม่ใช่เจ้าหน้าที่ตำรวจของเขา แต่เป็นประชาชนธรรมดาคนหนึ่งที่ไม่มีอำนาจต่อรองอะไรเลย เขาจะต้องเจอกับอะไรบ้าง ถ้าขนาดคนมีเครื่องแบบยังโดนขนาดนี้ แล้วชาวบ้านจะเหลืออะไร
ถูกต้องค่ะ แล้วมันก็ไม่ใช่แค่เหตุการณ์เดียวด้วย ผู้การบรูลี่บอกว่าผู้บัญชาการคนอื่น ๆ ที่ยืนอยู่ข้างหลังเขาวันนั้นน่ะ ก็เจอเรื่องทำนองนี้เกิดกับลูกน้องของตัวเองเหมือนกัน นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญหรือการกระทำของเจ้าหน้าที่นอกคอกแค่คนสองคน แต่มันดูเหมือนเป็นแบบแผนการปฏิบัติงานไปแล้ว
ถ้าเราลองมองในเชิงสถิตินะครับจำนวนเจ้าหน้าที่ตำรวจในสังคมเนี่ยมันเป็นแค่เปอร์เซ็นต์ที่น้อยมากๆเลยนะ การที่เรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นกับตำรวจหลายนายในหลายพื้นที่ มันบอกเป็นนัยยะเลยว่าจำนวนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับประชาชนทั่วไป ที่ไม่ได้เป็นข่าวมันต้องมหาศาลกว่านี้มากแน่ๆ มันเหมือนเราเห็นแค่ยอดของภูเขาน้ำแข็ง แต่ก้อนน้ำแข็งขนาดมหึมามันยังซ่อนอยู่ใต้ผิวน้ำ
ใช่เลยค่ะ และเหตุผลที่เรื่องราวส่วนใหญ่ถูกซ่อนไว้ใต้น้ำหรือไม่ถูกรายงานอย่างที่ควรจะเป็น มันมีคำตอบง่ายๆคำเดียวเลย คือความกลัว
อืม ความกลัว
ค่ะ โดยเฉพาะในครอบครัวที่มีสถานะทางกฎหมายแตกต่างกัน ที่เขาเรียกกันว่า mixed status families ลองนึกภาพตามนะคะ พลเมืองอเมริกันคนหนึ่งถูกคุกคามแบบนี้ แต่ในบ้านของเขามีพ่อแม่หรือญาติพี่น้องที่อาจจะยังไม่มีเอกสารที่ถูกต้องตามกฎหมาย เขาจะกล้าไปแจ้งความไหมคะ
ไม่กล้าแน่ ๆ เพราะกลัวว่าการแจ้งความของตัวเองจะกลายเป็นการชี้เป้าให้เจ้าหน้าที่กลับมาตรวจสอบคนในครอบครัว มันเหมือนการเอาครอบครัวตัวเองไปเสี่ยง
นั่นแหละค่ะ มันเลยทำให้ปัญหานี้ถูกรายงานต่ำกว่าความเป็นจริงอย่างมหาศาล คนจำนวนมากเลือกที่จะเงียบและทนยอมรับมันไป เพราะไม่มีทางเลือกอื่น ซึ่งมันยิ่งทำให้การกระทำแบบนี้ขยายวงกว้างออกไปเรื่อย
และประเด็นเรื่องเชื้อชาติก็ชัดเจนมากจนน่าตกใจนะครับ ในคำแถลงของผู้การบรูลี่มีประโยคหนึ่งที่เขาพูดชัดๆเลยว่า Every one of these individuals is a person of color.
ๆ หรือทุกคนที่ถูกเรียกตรวจคือคนผิวสี
ครับ ชัดเจนมาก
ประโยคนี้สำคัญมาก เพราะมันตัดประเด็นเรื่องการบังคับใช้กฎหมายคนเข้าเมือง แบบเท่าเทียมออกไปได้เลย เราไม่เคยได้ยินข่าวว่า ไอ ซี ไปตั้งด่านตรวจคนแคนาดา ที่อาจจะอยู่เกินวีซ่า หรือไปไล่ตรวจผู้ลี้ภัยชาวยูเครนตามซูเปอร์มาร์เก็ตเลย แต่วิธีการแบบนี้มันพุ่งเป้าไปที่ชุมชนคนผิวสีโดยเฉพาะ ไม่ว่าจะเป็นคนลาตินหรือคนผิวดำ มันเลยไม่ใช่เรื่องการตรวจคนเข้าเมือง แต่เป็นการเลือกปฏิบัติทางเชื้อชาติอย่างชัดเจน
ในแหล่งข้อมูลของเราวิเคราะห์ไว้น่าสนใจครับ เขาบอกว่า เป้าหมายที่แท้จริงของการกระทำแบบนี้ มันไม่ใช่การไล่จับอาชญากรตัวเป้งๆ หรือหัวหน้าแก๊งค้ายาหรอก เพราะคนพวกนั้นเขาไม่ได้ไปเดินซื้อของที่ห้าง Target หรือขับรถไปส่งลูกที่โรงเรียน
ถูกต้องค่ะ ปฏิบัติการแบบนี้มันเกิดขึ้นในที่ที่คนธรรมดาใช้ชีวิตประจำวัน
ใช่ครับ
เป้าหมายของมันคือการสร้างความหวาดกลัว คือการส่งสารไปยังชุมชนคนผิวสีว่า พวกคุณไม่ปลอดภัยนะ แม้แต่ในที่ของพวกคุณเอง มันเป็นการก่อกวนชีวิตประจำวันทำให้ผู้คนอยู่ไม่เป็นสุข ซึ่งเรื่องนี้มันกำลังจะซับซ้อนและน่ากลัวยิ่งขึ้นไปอีก เมื่อเราเชื่อมโยงมันกับคำตัดสินล่าสุดของศาลสูงสุดค่ะ
เรื่องที่ตำรวจท้องถิ่นกับเจ้าหน้าที่รัฐบาลกลางขัดแย้งกันเองนี่ก็น่ากังวลแล้วนะครับ แต่ในแหล่งข้อมูลของเรามันมีอีกจุดที่น่ากลัวกว่านั้นอีก คือเรื่องนี้มันไม่ได้จบแค่บนท้องถนน แต่มันกำลังจะลามเข้าไปในบ้านของผู้คน โดยมีคำตัดสินของศาลสูงสุดมาเป็นเหมือนใบเบิกทางให้ด้วย
ใช่ค่ะ มันเป็นคดีที่ดูเผินๆ เหมือนจะไม่เกี่ยวอะไรกันเลย ชื่อคดีเคสวีมอนทานา เรื่องของเรื่องก็คือมีชายคนหนึ่งชื่อวิลเลียมคอส แฟนสาวของเขาโทรแจ้งตำรวจว่าเขากำลังจะทำร้ายตัวเอง ตำรวจก็เลยเข้าไปในบ้านของเขาโดยไม่มีหมายค้น เพื่อระงับเหตุ
อืม
ทีนี้คุณคอสก็เลยมาโต้แย้งทีหลังว่า การที่ตำรวจจะบุกเข้าบ้านใครได้โดยไม่มีหมายเนี่ย มันควรจะต้องมีมาตรฐานที่สูงมาก ที่เรียกว่าเหตุอันควรเชื่อได้ probable cause
ซึ่งก็ฟังดูมีเหตุผลนะครับ เพราะบ้านมันควรจะเป็นพื้นที่ส่วนตัวที่สุด
ใช่ค่ะ แต่ผลการตัดสินกลับไม่เป็นอย่างนั้น ศาลสูงสุดทั้ง เก้า ท่านมีมติเป็นเอกฉันท์เลยนะ ให้ยึดมาตรฐานที่ต่ำกว่านั้นมาก คือแค่มีความสงสัยอันมีเหตุผล reasonable suspicion ว่าอาจจะมีเหตุฉุกเฉินทางการแพทย์เกิดขึ้น ก็เพียงพอแล้วที่เจ้าหน้าที่จะเข้าไปในบ้านได้โดยไม่ต้องมีหมายค้น
เดี๋ยวสิครับ เพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้น ไอเหตุอันควรเชื่อได้กับความสงสัยอันมีเหตุผลเนี่ย ในทางปฏิบัติมันต่างกันขนาดไหนครับ
โอ้โห ต่างกันเยอะมากเลยค่ะ ลองนึกภาพตามแบบนี้นะคะ probable cause หรือเหตุอันควรเชื่อได้ มันเหมือนกับคุณครูที่ต้องมีหลักฐานชัดๆ เช่นเห็นโพยคำตอบในมือนักเรียน หรือมีคนมาฟ้องพร้อมหลักฐาน ว่านักเรียนคนนี้ลอกข้อสอบ ถึงจะมีสิทธิ์ลงโทษได้
อ๋อ คือต้องมีหลักฐานค่อนข้างแน่น
ใช่ค่ะ แต่ reasonable suspicion หรือความสงสัยอันมีเหตุผล มันเหมือนกับแค่ครูเห็นนักเรียนมองกระดาษเพื่อนแวบเดียว หรือทำท่าทีลุกลี้ลุกลน ก็มีสิทธิ์ที่จะเดินเข้าไปสอบสวนที่โต๊ะได้แล้ว เห็นไหมคะว่ามาตรฐานมันต่างกันลิบลับเลย
โอ้โห พอฟังแบบนี้แล้วผมว่าผมเริ่มเห็นปัญหาแล้ว ตอนแรกที่ฟังเรื่องคดีคุณเคส ผมยังนึกว่าเป็นเรื่องสมเหตุสมผลนะ ที่ตำรวจจะเข้าไปช่วยคนในภาวะฉุกเฉินได้ แต่พอคุณอธิบายแบบนี้มันเหมือนกับว่าประตูหลังบ้านที่เคยล็อกแน่นหนา ตอนนี้ถูกศาลสูงสุดแง้มไว้ให้เจ้าหน้าที่รัฐแอบเข้ามาได้ง่ายขึ้น เพียงแค่บอกว่าผมสงสัยว่ามีเหตุฉุกเฉินแค่นั้นเองเหรอครับ
นั่นคือช่องโหว่ที่ทุกคนกำลังกังวลเลยค่ะ เพราะเจ้าหน้าที่รัฐบาลกลางอย่าง ไอซ์ ก็ถือเป็นผู้บังคับใช้กฎหมายเหมือนกัน คำตัดสินนี้มันอาจจะกลายเป็นเครื่องมือชั้นดีให้พวกเขาสร้างเรื่องขึ้นมาได้ง่าย ๆ แค่อ้างว่าเราได้รับแจ้งว่าอาจจะมีคนป่วยอยู่ในบ้าน หรือเราสงสัยว่าอาจจะมีเหตุฉุกเฉินทางการแพทย์ ก็อาจจะใช้เป็นข้ออ้างเพื่อเข้าไปในบ้าน โดยไม่มีหมายค้นได้แล้ว
แล้วก็เข้าไปตรวจค้นเรื่องสถานะคนเข้าเมืองแทน
มีความเป็นไปได้สูงมากค่ะ มันคือการสั่นคลอนหลักการพื้นฐานที่สำคัญที่สุดอย่างหนึ่งในกฎหมายอเมริกันที่ว่า บ้านคือปราสาท หรือ your home is your castle ซึ่งหมายถึงบ้านคือพื้นที่ปลอดภัยสุดท้ายของบุคคล ที่รัฐจะล่วงล้ำเข้ามาไม่ได้ง่าย ๆ ตอนนี้ปราการด่านสุดท้ายนี้มันกำลังอ่อนแอลงอย่างน่าใจหายเลยค่ะ
พอฟังทั้งหมดนี้แล้วมันทำให้ผมนึกถึงเรื่องเล่าส่วนตัวเรื่องหนึ่งในแหล่งข้อมูลของเราครับ คือผลกระทบของเรื่องพวกนี้มันรุนแรงกว่าข้อถกเถียงตามกฎหมายเยอะมาก มันส่งผลต่อชีวิตคนจริง ๆ เรื่องนี้เป็นเรื่องของเพื่อนคนหนึ่งของผู้เขียนบทความ เขาทำงานหนักจ่ายภาษี ใช้ชีวิตเหมือนชาวอเมริกันทุกกระเบียดนิ้วเลย แต่ติดอยู่อย่างเดียวคือ เขาไม่มีเอกสารที่ถูกต้องตามกฎหมาย
น่าตกใจมากที่คนหนึ่งจะยอมทิ้งชีวิตที่สร้างมาทั้งหมดแบบนั้น ในแหล่งข้อมูลมีรายละเอียดไหมคะว่าอะไรคือฟางเส้นสุดท้ายสำหรับเขา อะไรคือจุดที่ทำให้ความหวังมันหมดไปจนต้องตัดสินใจแบบนั้น
มันคือความกลัวล้วนๆเลยครับ คือความกลัวที่มันสะสมมาเรื่อยๆ ความกลัวที่จะถูกคุกคามจากรัฐบาลของประเทศที่เขาเรียกว่าบ้าน ความกลัวว่าวันหนึ่งจะถูกจับกุมแล้วก็ถูกพรากจากลูกๆไป เขาบอกว่าเขาไม่อยากให้ลูกต้องโตมาในบรรยากาศแบบนี้ เขาเลยตัดสินใจเลือกที่จะเนรเทศตัวเอง กลับประเทศบ้านเกิดไปพร้อมกับลูกๆ ทิ้งชีวิตที่สร้างมาทั้งหมดไว้ข้างหลัง นี่คือภาพสะท้อนผลกระทบที่เกิดขึ้นจริงกับมนุษย์คนหนึ่งครับ มันไม่ใช่แค่ตัวเลขสถิติ
เรื่องนี้ตอกย้ำการวิเคราะห์ที่ว่า เป้าหมายของนโยบายพวกนี้อาจไม่ใช่แค่การเนรเทศ แต่คือการสร้างบรรยากาศแห่งความกลัวให้ผู้คนยอมจำนนและหนีไปเอง ซึ่งถ้ามองให้ลึกลงไปอีกในเชิงระบบนะคะ เราจะเห็นเรื่องน่าแปลกใจอย่างหนึ่ง รัฐบาลทุ่มงบประมาณมหาศาลเพื่อสร้างศูนย์กักกันผู้อพยพเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งส่วนใหญ่บริหารโดยบริษัทเอกชน แต่ในทางกลับกัน กลับไม่ได้จ้างผู้พิพากษาด้านคนเข้าเมืองเพิ่ม เพื่อมาเร่งรัดกระบวนการพิจารณาคดีให้มันเร็วขึ้นเลย
มันหมายความว่ายังไงครับ มันดูย้อนแย้งกันนะ
ให้กับบริษัทเอกชนที่บริหารศูนย์กักกันเหล่านั้น แต่การจ้างผู้พิพากษาเพิ่มให้กระบวนการยุติธรรมมันรวดเร็วขึ้น มันไม่ได้สร้างกำไรให้ใคร มันเลยเปลี่ยนประเด็นจากเรื่องทางมนุษยธรรมและกฎหมายไปสู่เรื่องของผลประโยชน์ทางธุรกิจไปแล้ว
พอคุยกันมาทั้งหมดนี่ภาพมันชัดขึ้นเรื่อย ๆ เลยนะครับ จากจุดเริ่มต้นที่เป็นการเรียกตรวจบนท้องถนน ที่ดูเหมือนจะเป็นการทำงานของเจ้าหน้าที่ที่ล้ำเส้นไปบ้าง มันลุกลามไปถึงความขัดแย้งภายในระหว่างหน่วยงานบังคับใช้กฎหมายด้วยกันเอง และที่น่ากลัวที่สุดคือ มันกำลังจะคืบคลานเข้าไปในบ้านของผู้คน โดยมีคำตัดสินของศาลสูงสุดมาเปิดทางให้ สิ่งที่น่าจะรุนแรงกว่าตัวเลขที่เราเห็น ก็คือความกลัวที่มองไม่เห็นที่มันกัดกินชีวิตคนอยู่เงียบ
ถูกต้องค่ะ ซึ่งในแหล่งข้อมูลของเราเนี่ยก็ได้ให้คำแนะนำที่เป็นประโยชน์ไว้สำหรับประชาชนทั่วไปด้วยนะ อย่างแรกเลยคือต้องรู้สิทธิของตัวเอง เช่น เรามีสิทธิที่ไม่ให้เจ้าหน้าที่เข้าบ้านโดยไม่มีหมายค้น เรามีสิทธิที่จะไม่ตอบคำถามเรื่องสถานะพลเมือง และอย่างที่สองคือให้พยายามบันทึกทุกอย่างเป็นหลักฐาน ไม่ว่าจะเป็นวิดีโอ หรือแค่การจดบันทึกรายละเอียดเหตุการณ์ เวลาสถานที่ชื่อเจ้าหน้าที่ แล้วรีบแจ้งเรื่องไปยังหน่วยงานตำรวจในท้องถิ่น หรือองค์กรด้านสิทธิมนุษยชนทันทีค่ะ
ซึ่งก็เป็นคำแนะนำที่สำคัญมากนะครับ แต่เราอยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามให้ไปขบคิดกันต่อ
ค่ะ คำถามนั้นก็คือ เมื่อหน่วยงานบังคับใช้กฎหมายของรัฐ และรัฐบาลกลางขัดแย้งกันเองอย่างเปิดเผยในประเด็นสิทธิพลเมืองบนท้องถนน มันกำลังส่งสัญญาณอะไรเกี่ยวกับสุขภาวะของระบบกฎหมายและสังคมของประเทศนั้น และท้ายที่สุดแล้ว ใครคือผู้ที่จะต้องรับผิดชอบในการตรวจสอบการใช้อำนาจของรัฐบาลกลาง เมื่อมันดูเหมือนจะก้าวล้ำเส้นแบ่งที่ควรจะเป็นไปแล้ว